เกิดประโยชน์นะคะกับพี่น้องประชาชนขนาดไหนนะคะ
แล้วราคากุ้งอันนี้ราคาปู
ว่านะคะกรมประมงก็จะเข้าสู่ช่วง ปิดคดีผู้ที่ฝ่าฝืนนะคะกฎหมายกรมประมงอาหารเข้าป่าในส่วนของ
นี่ราคา รู้บ้าง
กุ้งตัวนี้ คนเลยค่ะนะคะ
กามแล้วก็ปล่อยปลาเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะช่วย ขยาย พันธุ์และเป็นอาหาร ให้กับพวกเรานะครับ ซึ่งจะช่วยในการลดค่าครองชีพแล้วก็ สร้างจิตสำนึกในการเห็นประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ความสะอาดของคลองตลอดจนการ ขยายบรรดาพันธุ์สัตว์น้ำทั้งหลายซึ่งเรามีศูนย์ ของกรมประมงนะครับในเรื่องนี้แล้วก็เรายังมีธนาคารนะ ชุมพรนี่มีธนาคารเปิดใหม่สิบสามธนาคาร เพราะฉะนั้นก็ ขอโอกาสนี้ ขอบคุณทุกส่วนราชการนะครับที่ได้มีส่วนอย่างสำคัญ ในการที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนท้องถิ่นสืบไปนะครับบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วผมในนามของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอเปิดงานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำโครงการเพิ่มผลผลิตกุ้งก้ามกรามในคลองนาคราชจังหวัดชุมพร เพื่อเพิ่มแหล่งอาหารโปรตีนและเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวประมง และประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ สวัสดีครับ
ว่าต่อไปนี้หากว่า สินค้าเกษตรไม่ว่าจะด้านประมงนะคะทุเรียนมังคุดเงาะนะคะหรือยางพาราปาล์มน้ำมันนั้นนะคะหากว่ามีชาติที่โหดร้ายนะคะมันเหมือนมันกลั่นแกล้งชุมพรเลยนะคะตกสามช่วงสามห่วงระยะเวลาค่ะเอานะคะทีมสอแสงแดดสนุกสนานนะคะ
ชุดต่อไปนะ
อัครพงศ์นะคะมากคำไพท่านสสเขตหนึ่งจังหวัดชุมพร
ครับ สวัสดีครับ สำหรับในการมาดำเนินโครงการปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามเพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในคลองนาคราชจังหวัดชุมพรในครั้งนี้นะครับ ก็ ที่มาของโครงการจริงๆแล้วเนี่ยกรมประมงนะครับก็มีโครงการที่จะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ที่เป็นความสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับหรือเพื่อเพิ่มความสมดุลของธรรมชาติรักษาระบบนิเวศต่างๆเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าประชาชนพี่น้องเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับประสบปัญหาเรื่องของรายได้ทางเศรษฐกิจนะครับ การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำตอนช่วงขณะนี้เราคำนึงถึงผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ ก็กุ้งก้ามกรามนะครับเป็นพันธุ์สัตว์น้ำที่ ยอมรับกันว่า มีมูลค่าทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงนะครับและก็เป็นที่นิยมของผู้บริโภคดังนั้น กรมประมงก็ดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเพิ่มเพิ่มผลิตกุ้งก้ามกรามในคลองนาคราชจังหวัดชุมพรในครั้งนี้เนื่องจากเห็นว่าคลองนาคราชนะครับมีศักยภาพที่จะ ปกปักรักษาและก็เป็นที่อยู่อาศัยของกุ้งก้ามกรามได้เป็นอย่างดีรวมทั้งมีคุณภาพน้ำที่ดีเยี่ยมนะครับเพราะว่าจัดการบริหารจัดการโดยกรมชลประทานซึ่งก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างกรมชลประทานและก็กรมประมงนะครับซึ่งโครงการลักษณะนี้ก็จะเกิดขึ้นอีก อีกหลายพื้นที่นะครับตามนโยบายของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งได้มอบหมายให้กรมประมงได้ดำเนินการนะครับในปีนี้นะครับก็จะเน้นหนักในพื้นที่ที่มีศักยภาพนะครับรวมทั้งในปีต่อๆไปเราก็ จะดำเนินการให้ครอบคลุมในหลายๆพื้นที่นะครับโดยการเสนอของงบประมาณกับทางรัฐบาลไปในงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก เรียบร้อยแล้วและก็หวังว่าจะได้รับการ สนับสนุนจากสำนักงบประมาณและก็โดยเฉพาะได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่งเราก็ จะดำเนินการโครงการลักษณะนี้ ให้เข้มข้นขึ้นนะครับโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เข้ามาช่วยดูแล รักษาพันธุ์สัตว์น้ำก่อนที่จะถึงวัยที่จะจับอันสมควรรวมทั้ง เจ้าที่ของหน่วยต่างๆโดยเฉพาะกองตรวจการประมงนะครับก็จะมาช่วย ดำเนินการตรวจและก็เฝ้าระวังไม่ให้มีการทำผิดทางกฎหมายในเครื่องมือต่างๆที่ เราห้ามไว้อย่างเช่นลอบพับหรือยาเบื่อเมาต่างๆซึ่ง ขณะนี้ก็ได้เตรียมการซักซ้อมนะครับโดยท่านประมงจังหวัดในทุกจังหวัดนะครับก็ประสานงานในลักษณะการการเป็น Fishery Coordinator นะครับหรือ เอฟ ซี ของจังหวัดก็เน้นเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับก็อยากจะฝาก ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ ช่วยกันดูแลรักษาพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่ให้อยู่ในวัยที่จะนำมาใช้ได้ คุ้มค่านะครับถึงว่า อยู่ในวัยที่โตพอสมควรแล้วก็ถึงจะจับมาใช้ประโยชน์นะครับกรมประมงตระหนักในเรื่องนี้ดีนะครับเราพยายามสนับสนุนในเรื่องของพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่ท่านอย่างเต็มที่นะครับขอขอบคุณครับ